สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Pixelmon ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ รู้สึกว่าจะมี หินสำหรับกลายร่างอีวีด้วยครับ เวอร์ชันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่า จะมีในป่าแล้วก็ในเขตหิมะครับ เฮ้ย มันกลายร่างอีวีได้จริงๆเหรอ ต้องลองครับ เดี๋ยวกำลังตามหาอยู่ครับ เอ๊ะรู้สึกว่า part ที่แล้วเราเจอมันใช่ไหม เป็นก้อน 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 เฮ้ย แหลกว่ะ ขอให้เป็นช็อตก็แล้วกันครับ โอ้ หิมะตกครับ มิน่าแหลกครับ ล็อกไอ ล็อกไอเป็นชื่อของมันครับ ก้อนอันเบอเริ่มเทิมเลยครับ ถ้าเจอคงเห็นอะ เอ้าอยากจะไฟเหรอ จัดไปครับแท็กเกิลครับผม ไม่เข้าเว้ย กัด โอเค มีอะไร drop ไหม ไม่ drop หินธาตุ ล็อกไอ part ที่แล้วที่เราเจออ่ะ อ้าว ซุปเห็ด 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 โอเค ล็อกไอซ์อยู่ไหนวะ กำลังตามหาล็อกไอซ์ให้เจอให้ได้ครับ น่าอยู่แถวนี้หรือว่าเราเอ้ยรู้สึกว่าทุบไปแล้วนี่หว่า เออจริงด้วยว่ะ ทุบไปแล้วครับ ลองดูว่ามันขุดได้หรือเปล่า ทุบไปแล้วแล้วมันก็แตกแล้วก็ไม่ drop อะไรด้วยครับ เออจริงด้วยครับ ลืม เอาละชิบหายแล้วครับ นี่มันน่าจะมีก้อนอื่นมั่งแหละ เราไปดูเขตป่าครับผม เขตป่าน่าจะมี รู้สึกว่าเขตป่าก็มีครับ หินประเภทนี้ครับ อ่า ก็ไปหาโปเกมอนในตำนานไปด้วยเลยครับ พอยคิง ตามหาไปเรื่อยๆครับ เราจะไม่สปาวมันออกมานะ เออ จริงๆ จะดูว่ากี่สิบ part มันจะออกมาครับ ตอนนี้ไปแล้วสี่สิบ part เลยยังไม่เจอโปเกมอนในตำนานเลยครับ ดูสิว่าจะกี่ part กว่าจะเจอมัน อย่างเช่นมินิริวเนี่ย เออ น่าจะเจอนะ ต้องอ้อมมาทางนี้ เจอไหม ไม่เจอครับ ตรงนี้มีหนองน้ำอยู่ มีแต่เจ้าซิลครับผม โอ้ เจ้าซิล โอ้ มีที่สำรวจให้เยอะครับผม มีป่าอีกเยอะให้สำรวจ ตามหากันต่อไป ข้างหน้าเป็นป่าอีกแบบหนึ่งครับ เราต้องสำรวจอีกเยอะ ทำไมไม่มีโปเกมอนเกิดเลยแถวนี้ หรือว่ากำลังเจนแบบใหม่นี่คัตเตอร์ฟรีครับ โอ้ อาจจะเจอพวกบอส บอสหาง่ายกว่าโปเกมอนในตำนานเยอะเลยครับ จะได้ไปขุดมันซะแล้วอ่ะ <laughs> ไปขุดมันซะแล้วอ่ะ เออ ใน part ที่แล้วอ่ะ ก็เลยอดเลยครับ อดลองใช้กับ อี วี เลยครับ หินธาตุพืชก็ไม่เจอฮะ โอเค ไปลุยเขตทะเลทรายกันสักหน่อยครับ เฮ้ย เจอเจ้าไฟก้อนครับผม ไฟก้อน มันดี ไฟก้อนครับ ครับ มันท้าสู้มาแล้วครับ เปลี่ยนโปเกมอนครับ เป็น เป็นเจ้าตัวนี้แหละ ออกมา อ่ะ ใช้ไปก่อนครับ เข้าแล้วครับ เข้าไปแล้วสองที่ สามที่ สี่ที่ เอาครับ จับเลยครับ เก็ตบอล ได้ไหม ไปก้อนเวลสี่สิบเจ็ดครับ ได้ไหม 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 เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ไปก้อนครับ เรียกโปเกมอนกลับมา โอเค ตรงนู้นมีดินด้วยเหรอ ตัวนี้ใช้เก็บเวลได้ โอเค โอ้ ข้างหน้าอลังการมากครับ ธารลาวานั่นเองครับ ธารลาวา ยอดมาก เราจะมีหินธาตุไฟอะนะ เพราะว่าหินธาตุสายฟ้าอยู่บนภูเขาอะ ไม่เคยจะเห็นแฮะ เออ ไม่ยากจะเห็นเลยนะ เข้าไปดูก่อนว่ามันใช่บอสหรือเปล่าครับ ชื่อจะเป็นสีเหลืองไม่งั้นเขาเป็นสีแดงครับ สีแดงจะเก่งกว่าสีเหลืองครับ ไม่มี ไม่มี มืดแล้วครับ ช่วงมืดๆแบบนี้จะเจอโปเกมอนตัวอะไรครับ ใครที่อ่าชมไม่ได้ครับ สามารถกดชมในระบบ เอช ดี ครับ ไม่งั้นคุณจะไม่เห็นอะไรเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอปักไฟดีกว่าครับ เดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวผู้ชมจะมองไม่เห็นครับ ผมก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันครับ โอเค เอาอันนี้มาเปลี่ยนโปเกมอนด้วยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ปักไฟกันก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เอาไฟก้อนมาแลกกับตัวอะไร หินเลเวลสามสิบสามเหรอ โอเค อีวี โอเค เอาไฟก้อนเข้ามาครับ ฮิวฮิวกันหน่อยครับ โอเค ทุบ ปรับ game mode ครับ กลับมาเป็น game mode Survival ครับผม นี่ทิ้งไป ไม่ได้ใช้ครับ ยังไม่ได้ใช้ ผมเคยลองจับบอสนะครับผม จับบอสที่เลเวลหกสิบกว่าๆเนี่ย ถ้าใช้ Master Ball จับครับ มันจะเหลือแค่ เอ่อ ไม่กี่เลเวลครับ ไอชื่อบอสเนี่ยมัน มันโกงเลเวลครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรจับครับ เลเวลมันจะลดครับ เอาไว้โจมตีเก็บเวลหรือว่าหาของจะดีกว่าครับ ไฟเหรอ เปลี่ยนโปเกมอนเป็นไฟก้อน เอาไฟก้อนมาลองครับ มาลองไฟ มี skill อะไรวะ Supersonic โจมตี อันนี้ฮะ โอเค เก็บไฟก้อนมาครับ ภาคนี้ไม่มีเสียงเสียดายครับ เสียดายภาคนี้ไม่มีเสียงจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปรอดูที่ภูเขากันก่อนครับเผื่อมีหินธาตุสายฟ้าครับ เจ้าตัวนี้มันโปเกมอนโลครับ เลเวลไม่เยอะเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปครับ ไม่เห็นมีหินสายฟ้าเลยวะ โดนผู้ชมหลอกเอาครับซะแล้วครับ เฮ้ย จริงด้วยแก๊งนกเป็ดน้ำเขาก่อน ยังไม่ได้ล้างแค้นเลยครับ เออ หินธาตุน้ำนี่ไม่มีจริงแฮะ หายากใช้เล่นครับ เอาธาตุพืชก็แล้วกันครับ จะว่าแต่ธาตุพืชเลย ขนาดดินนี่ยังไม่เจอเลย มันหลุมอะไรวะเนี่ย นี่มันหลุมอะไร ใครก็ได้ ช่วยตัวออกไปหน่อย จึ๊บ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  jungle เดินยากมากครับ กลับดีกว่า กลับดีกว่า jungle มืดไม่พอครับ เดินยากอีกต่างหาก โอ้โห โอเค เราไปลุยใต้ดินกันแล้วกัน เผื่อเจอฟอสซิลด้วยไง โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่ละ มีต้นไม้ตรงนี้ <coughs> ได้ยังไง เฮ้ย อ้าวเวรกรรมครับ ไม่มีทางไปเฉยเลย <coughs> รู้สึกว่าข้างบนจะมีแหล่งกบดานของอะไรก็ไม่รู้ครับ เห็นตามมินิแมปครับ มันคืออะไรวะ เป็นสถานที่เรียบซะด้วยครับ เดี๋ยวเราขอ ต่อตัวขึ้นไปครับ Pixelmon คือ mod สำรวจโลกนั่นเองครับ ทุย สำรวจทุกที่ทุกทางครับ เฮ้ย พื้นที่ที่มีแต่หินครับ ไม่มีอะไรจริงด้วยฮะ ปราสาทหิน ที่เขาพนมเปญ อาจจะเจอหินธาตุ ไม่เจอฮะ มีแต่เจอกดกดกดอุ้ยหน้าหน้าตามันหลอนมากครับ ยิ่งเล่นตอนกลางคืนซะด้วย เห็นหน้าตรงๆมันหลอนมากครับ ไม่เจออะไรจริงๆนะฮะ แม้แต่หินธาตุยังไม่เจอเลยครับ เจอโปเกมอนพลังจิต นี่ไงครับ แก๊งนกเป็ดน้ำเขาก่อน เรียวสามสิบสี่ตัวนี้ล่ะ เป็นสามสิบสามครับ ตรงนู้นล่ะ สามสิบสี่ครับ เราจะไล่ไฟให้หมดครับสามสิบสามครับเอาตัวนี้ก่อน ไปก้อนใช้ skill นี้แหละ ไม่เข้าฮะ skill อ่าโปเกมอนประเภทต่อสู้ดีกว่าครับ อ่าเข้าเข้าเยอะกว่าเข้าเยอะกว่า โอ้เกือบตายเกือบตาย ทีนึง โอเค อ่า เก็บวิวให้หมดครับเจ้าพวกเนี้ย เอาตายครับ go back ข้ารู้ว่าเจ้าสู้ได้ โอเคแล้ว skill ธาตุน้ำมาด้วยครับ เอา skill อะไรออกดี นี่ครับ ออกเลยครับ เอา go back ไปสู้ครับคราวนี้ มากี่แคป ไม่จับครับ โตเอนโดโฮ drop กันด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย จะวิ่งทำไมวะ เจ้าจะวิ่งทำไม ป๊อตเหรอ ป๊อตเหรอ มาไฟอัน มาไฟอัน โห เซ็งว่ะ เอาอะไร อะไร อะไร โดนอะไรโจมตีไม่รู้ ก็คือนี่ครับผม ซุปเห็ด ก้อนลิ้นจือ กินก่อน อูอาหารจะหมดแล้วครับ เป็ดดิบ จะเดินไปไหนไม่เข้าใจ มาไฟกัน เออ ไป สวิป ไป ที สกิลธาตุน้ำคงใช้ไม่ได้ผลล่ะ ว่าไง เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เลเวลน้อยซะด้วย กาก ไม่ดู ไม่ดวนด้วยหรอก
Today I just feel like playing Minecraft. I just wanna play all day. <laughs> Don't feel like going out at all, so let me hit this with my all. 'Cause today I swear I'm just playing Minecraft.
เอ๊ะเมื่อกี้เจอเป็ดเยอะแยะมันหายไปไหนวะ
Uh, I'm gonna turn on my computer and click on my game. Get me some sodas, put these creepers to shame. Nothing's gonna kill me today.
เจอ เยอะแยะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าหายไปไหนครับ
No.
แกงนกเป็ดน้ำ หายอย่างเร็ว
Start to build up my house up in a little hurry before my health bar gets stinking from me. 'Cause in this world, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can.
เฮโรโซ
Today I just feel like playing Minecraft.
สวิป
I just wanna play all day.
สวิป
Don't feel like going out at all, so let me hit this with my all.
ไอ้สกิล สกิลใหม่ครับผม
'Cause today I just feel like playing Minecraft.
ธาตุน้ำ
Playing Minecraft. Oh,
ใช้ได้หนึ่ง battle ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ
playing Minecraft.
ไม่ได้จริงด้วยครับ Air Cutter ดิ
You see, tomorrow I wake up, get me some diamonds.
บิด กัดแม่งเลยเออ
Got a really nice pick, is made out of iron, and I'm gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I'll keep mining down and find out what I need. I bet Notch will be so proud of me, but he will never know who I am.
เฮ้ย สะดุ้ง หมดโอ้โห
Oh, yes, I said it.
ดับไอรอน
I said it, I said it 'cause I can. Today I just feel like playing Minecraft. I just wanna play all day.
ฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้าตอนนี้
Don't feel like going out at all, So let me hit this with my all, 'cause today I swear I'm just playing Minecraft.
เจออีกละเจออีกละฆ่า ให้หมดครับ
No, I'm not gonna scream with joy,
ทุกตัวที่ ขวางหน้า
'cause I'm not that type of boy.
สกิลน้ำ แข็ง
No, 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 no.
มีได้ฮะ ไฮเด็ด
I'll just go ahead and pick it up and try not to get blown up.
กัดแม่ง เลย
Yeah, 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 yeah.
แอร์คัตเตอร์ โอ้แอร์คัตเตอร์เข้าแรงครับ
Oh, today I just feel like playing Minecraft.
อีกทีดิ กัด
I just wanna play all day.
โอเค
Huh. Don't feel like going out at all. So let me hit this with my all, 'cause today I swear I'm just playing Minecraft.
ว่าโก แบทจะ level up อย่าง เร็ว ต้องเลเวลห้าสิบก่อนเพื่อนใช่ได้
Playing Minecraft.
น่าจะได้อะ
Oh, oh,
วันนี้ อี วี เลเวลเลเวลเท่าไหร่ครับ ยังไม่รู้ครับ
oh, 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 playing Minecraft.
เอ้ย